ครับตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปถ้ำแข้ใหญ่ เราจะไปกางเต็นท์นอนที่เกาะตรงนั้นนะครับ แต่เกาะตรงนี้ครับนู่นครับ ตอนนี้คนกำลังหาปลา กันเต็มเลยครับ มีชื่อว่าดอนยายเนือง
ดอนยายเนืองครับ
ดอนยายเนืองครับ บรรยากาศชิลมากครับ ก่อกองไฟปิ้งปลาเนี่ย แต่ว่า เดี๋ยวเราไปถึงนู่นเราจะก่อกองไฟปิ้งปลาเผาปลากิน กันมีวันนี้มีหลามปลาด้วยครับนี่ครับหลามปลาครับ
เดี๋ยวมาแล้วอันนี้ไม่ใช่นะครับ
เต็มเลยครับหลามปลาครับวันนี้ เสบียงเราเต็มนะครับ เราจะมุ่งหน้าไปถ้ำแข้ใหญ่ เจอกันครับ ตอนที่เราเห็นอยู่นี่ครับเกาะตรงนี้ เกาะสองคอนหรือ เอาจริงๆก็คือชื่อหมู่บ้านเข้าไปตั้งเป็น ชื่อเกาะหรือว่าชื่อเกาะเขาเอามาตั้งเป็นหมู่บ้านเราก็ไม่รู้ครับ บรรยากาศดีมากนะครับนี่ เป็นเกาะ ต่อไปแล้วก็เป็นน่าจะเป็น ถ้ำ แข้ใหญ่ ถึงแล้วครับ นี่แหละครับ ถ้ำ แข้ใหญ่
โอเคครับ
ครับตอนนี้เรา อยู่ถึง น่าจะช่วงค่ำเวลา ตอนนี้5 โมงเย็นครับพระอาทิตย์กำลังเริ่ม ดีครับ ด้านหลังพี่สองคนเขากำลังเตรียมเสบียงครับ กำลังกางเต็นท์แล้วก็ ของครับเดี๋ยวรออีกทีมงานอีก 3-4 คนกำลัง ลงเรือมาครับบรรยากาศดีครับ ตรงนี้ก็เหมือน จระเข้นะครับ เนี่ยเหมือนหัวจระเข้ ตรงนี้ครับ เกาะทุกเกาะ น่านั่งน่ากินบรรยากาศชิลๆมากครับหรือไม่คนไหนชอบตกปลาหาปลาเนี่ย บรรยากาศค่ำๆ ครับ
จะรับรองความอร่อย
วงนี้ทำอะไรเนาะครับ ทำอะไรกัน ทำอะไรเนาะครับ
กินข้าวดอนครับ ไม่ใช่กินข้าวป่าวันนี้นะ
ข้าวดอนครับ กลางโขงเลยครับ นี่หลามเนื้อนะครับ
นี่นะครับ เรามีบ้องมาเยอะวันนี้
บ้องมาเยอะครับ ตัวนี้ เต็มเลยครับ โอ้ ได้เลยครับ นี่ครับพริก
เก็บไปไหนมา
นี่ครับ เสบียงครับ หลามปลา
ไม่ต้องปลูกไว้ แต่ว่ามาเราก่อนปลูกตัวเยอะ ถ้ามารอบหน้าเราปลูก แล้วก็เหน็บไปแถวนี้นะครับ ยาวไปมา คิดว่าจะมาบ่อยแล้ว
มีพิตาชิโออะไรครับ มันเนื้อสะเต๊ะ อากาศค่ำๆ ครับ
มาเบิดเบียร์จะขวดแล้ว
ให้เพิ่นซื้อมา
เลย
ลงมา
เนี่ยถุงไข่มดแดงเนี่ย
เนี่ย
กับข้าวพี่สุเมธเหรอ
มันเยอะ ใช่ แต่พี่แต่ว่าตอนนี้ก็
เอาเอิ้นคั่วปลาครับ
คั่วปลา
ชำแหละปลา
ปลาครับ จะเอาไปทำอะไรครับ ชำแหละแล้ว
ย่างครับ ย่างทาเกลือ
ย่างทาเกลือนะครับ อันนี้ปลาเราเริ่มเกรียมเริ่มไหม้แล้วครับ อากาศดีเลย อันนี้ปลาอะไรนะครับ เรียก
ครับ
ปลาโจก
ครับ ปลาโจกปิ้งเกลือ
ปลาโจกปิ้งเกลือ
กับแจ่ว
กับแจ่ว
เกลือเผาแซ่บเลยครับ
ปลาโจกนี่ถ้าเป็นบางถิ่นเขา
ใช่ คนละแข้งไปแล้ว
แจ้งฮะ
ครับ แจ้งครับ
มีเสน่ห์ คนมีเสน่ห์จริงๆ ดูรวมๆ แล้วมีเสนียดเหลือเกิน
กดปิดเลยฮะเนี่ย
เอ้ยมากันเลย
ไปเรียบร้อยแล้วกระสวดตัดเนี่ย
มันกินหลายอยู่รถท่วงมันน่ะให้ไหมลูกอ่ะ
ด้านหน้าคืออะไรก่อนนะพี่
แค่น้อยครับ
ถ้ำแค่น้อย
มันจะอยู่สองฝั่งครับ มันเกาะอกแตกนะครับ
อ๋อ
ฝั่งนี้ไว้หาปลาฝั่งนั้นไว้เล่นน้ำครับ
อ๋อ
พาไปทั้งสองฝั่งเลย
ต่อไปเราจะไปไหนครับ
ไปดอนสาครับ
ดอนสา
ไปชมอดีตเคยยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่
เป็นดอนที่สูงใหญ่ยาว แค่ไปเจอปัญหาเรื่องเรือดูดทรายมันทำให้ธรรมชาติมันเปลี่ยนนิดนึงครับ แต่เราก็ยังมีเขาคงความสวยงามความเป็นเสน่ห์ของดอนสาอยู่ครับ สักครู่ครับ
โอ้
เป็นไงครับ
เอา
ให้ลาวไป
อ๋อ ที่มีด้านบนคือ
แก่งกะเบาลาวครับ
แก่งกะเบาลาว อ๋อ เป็นศูนย์อาหาร
เป็นร้านอาหาร
ของลาวเลย
ของลาวครับ จะมีแก่งกะเบาลาวและแก่งกะเบาไทย
อ๋อ แก่งกะเบาลาว
ครับ
แล้วก็แก่งกะเบาไทย แก่งกะเบาไทยอยู่ฝั่งไหนพี่
อยู่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้
ฝั่งนี้
จะมองไปจะมีลานพญานาคนะครับ
อ๋อ น่ะ
ศรีภุชงค์
พญาศรีภุชงค์ เห็นขาวๆ นู่นครับนี่
แต่ถ้ามองดีๆ คือลักษณะเนี้ยมันเหมือนโขดหินกั้นแม่น้ำนะครับ เชื่อมต่อกันเหมือนบันไดต่อหากันเลย เดี๋ยวรอบหน้าเราจะมีมาเล่นชายหาดนะครับ มาเล่นชายหาดตรงนี้
2 ปีจะหมดไหมครับ
กินในฝัน เดินกลางแม่น้ำโขง ฮะ อ๋อ อันนี้คือรังมันบ่ครับ
แม่นครับ ถ้าดูสังเกตดีๆ จะมีไข่ เป็นนกทั้งหมดเลย
รังนกนะครับ มันแข็งด้วยแหละพี่เนาะ ถ้านอนก็นอนไม่ได้จริงนะพี่ อันนี้ของฝั่งลาวนะ ทรายฝั่งลาว
เป็นไทย
อ๋อ ไปทำอยู่ฝั่งนู้น
ครับ แล้วก็กลับมา
อ๋อ นึกว่าเขาขึ้นมาฝั่งนู้นเลย
แม่น แล้วก็ท่าทรายลาวก็มีเรือเนี่ย
แต่ท่าทรายของลาว
เพราะดอนสาแต่ก่อนเป็นดอนที่สูงและก็ใหญ่ยาว น้ำไม่เคยท่วม หายไปแล้วครับ
อ๋อ
ต่อไปเราจะ ไปแก่งไหนครับ
เราจะไปแก่งแก้วครับแต่ตอนนี้เราจะพาไปดูแก่งก่อนชม
แก่งแก้ว
แต่นี่เหยียบไม่ได้ลื่น
ธรรมชาติแถวนี้กัน
นู่นคือฝั่งนู้นคือพญา
พญาศรีภุชงค์นาคราชครับ
ศรี ผู้โยนราช เห็นไหมครับ
ฝั่งแก่งกระเบาครับ
น้องพี่เนาะ
ว่าแต่ว่าเป็นแก่งหินอ่ะ ไม่ค่อยเสี่ยงออกอะไร
นี่ ความเป็นธรรมชาติมันยังมีนกบินอยู่ไหมครับ
ท่องเที่ยวน้ำโขงครับทริปแบบนี้กางเต็นท์นอน ปิ้งปลากินเผาปลาก่อกองไฟ หลามปลา ตอนนี้เราอยู่ ใจกลางแม่น้ำโขงครับเป็นเกาะ เขาเรียกต้นนี้ว่าแก่งแก้ว
อันนี้เหรอแกงแก้ว อันนี้เหรอครับ
ข้างล่างครับ
อ๋อ
อันนี้หินสูงครับ
อ๋ออันนี้ไม่ใช่อันนี้จะเป็น
โซน หินสูงด้านหน้าเลยนะครับ
หินสูงด้านหน้า
ครับ
จะฝั่งทางนี้ครับ เลื่อนกล้องครับ ฝั่งทางนี้ครับ เขาเรียก แก่งกระเบาลาว
ครับ
แต่ถ้าเป็นฝั่งนู้นคือแก่งกระเบาของไทยจะเห็นพญาศรีภูตุง องค์ขาวๆครับ ด้านหน้าที่เราไปแก่งสูง
จับอยู่
แก่งมัน
ก็เดี๋ยวลง ไอ้ข้าวปลาเข้าลุกอ่ะ ผมก็คุยกับเขาใหม่นะ เพราะว่าตัวเล็กอ่ะโล120อ่ะพอมาคูณแล้วอ่ะ แล้วเอาสองอย่างมาบวกกันอ่ะถูกกว่า900อีก800กว่าบาท
มันได้เจรจาไปแล้ว
ปิดคิวไปแล้ว เราใกล้จะถึงแล้วครับ
ไม่ส่งมาคุยกับเขาเอานะ
ใครอยากได้ทริปแบบนี้นะครับ มาที่บ้าน อุ่นไอดินโฮมสเตย์ พี่บุญติดต่อพี่บุญชูได้เลยนะหรือใครมาไม่ถูก มีในเพจครับ เพจจะบอก เบอร์โทรบอกรายละเอียด การ เดินทางมา หรือ มาวัดสองคอนเลยก็ได้ จะอยู่ใกล้ๆกันไม่กี่ร้อยเมตรเดินหากันได้ มาครับบรรยากาศดี
เขาไม่ใช้เรือท้องแบนหรอครับ
อันนี้แก่ง กระเบา แก่งกระเบานะครับ น้ำนี่ไหลเชี่ยวมาก
มาฝั่งไทยมัน ทึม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  ยามฮ้อนคนมาเที่ยวหลายนะครับ เออ ผมพาพ่อมาดูสงกรานต์
ไปก็ไม่น้อยได้เนี่ย
ตรงนี้แหละที่
ออกไปน้ำเลยเหรอ
เนี่ยต่อไป
ลาวอพยพ
เอ๊ะ อะไร ผักชีเอากลับมาด้วยมั้งครับ
กลับมาอยู่ครับ
เอ๊ะ เปิดมันเครื่อง
สเปคบักเอก เอาเหรอ โอ้ย ถ้าสเปคนี้นี่ เออ คนละคน
คนละคนเด้อ
เออ แต่ทรงขาสั้นขาวสุดท้าย
บักเอก ไป พาเข้าห้องน้ำเลยมึงไปนี่
เอ๊ะ มาถึงฝั่งไทยแล้ว ปลอดภัยทุกคน
ออกอีกเนี่ย
ไม่รู้ ขึ้นข้างบน เออ ขึ้นข้างบนนี่แหละ
ตึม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 
ถึงเรียบร้อยแล้วครับ
เอ้า มึงกูนะ มึงไป
เนี่ยมันรุด
มึงนั่งยองๆ ให้มันเหนื่อยทำไมวะ